สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายและ FC หมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุคนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดพี่น้องเด้อ ขณะนี้เวลาประมาณ 1 ทุ่ม 47 นาทีครับ พบกันวันนี้วันเสาร์ที่ 20 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลุงตู่สิพาเลาะความเคลื่อนไหวในกลุ่มปิดที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน ให้พี่น้องได้รับทราบรับชมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มาจ้วดๆครับพี่น้องครับ โอ้ จ้วดครับ
ลุงตู่ 30 คลิป
นะ ลักต้าวันนี้ กี่ถ้วยกี่ชามลักต้าวันนี้ครับ นะ เพิ่งจะคลิปเดียวครับ
นี่ก็คือถ้วยที่ 4 แล้ว
ถ้วยที่ 4 แล้วครับ เพิ่งคลิปแรก เพิ่งคลิปแรกแห้งมานครับ โอ้ บัดดี อันนี้อย่างเหรอ หลวงพ่อปวง <laughs> น้องนูนา กี่ถ้วยกี่ชามแล้วน้องนา สวัสดีนะน้องนุ่น อันนี้น้องอะไรไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลย น้องเล็ก เอา น้องเล็กไม่ใช่หน้าตาอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ ป้า คือสวยปานผู้สาวแต่มาลุคนี้เลยครับ สุดยอด สวัสดีแม่ครัวแต๋วด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีแม่ดวงเดือน แม่ดวงดาวไม่ได้มานะแม่ดวงเดือน โอ้ สวัสดีอาจารย์ชอ เกษตรวิสัยด้วยนะครับ จวดหรือยังนี่
นะครับเด้อ
คือซึมคือเศร้าแสดงว่ายังไม่ได้จวดเลย จวดหรือยังนี่
น้ำท่วมเฮือน
น้ำท่วมเฮือน
น้ำท่วมบ้าน
น้ำมีอย่างน้ำซีนะบ่
น้ำท่วมเขา บ่ มันไหลไปใต้บอระบือไหมครับ น้ำเชียงคำ ไอ้เขื่อนมันที่มันแตกไหมครับ
ครับ
มันไหลไปฮอดบ้านผมพอดี
บ้านอยู่ไสตัวนี้
เกษตรวิสัยเหรอครับ
เอ้า
น้ำเสียวมันไหลลงน้ำเสียวเลย
บ่
ต้นลำน้ำเสียวมันก็อยู่บอระบือ
แห้งแล้วบ่ครับตัวนี้ครับ
บ่แห้งครับ น้ำท่วมเขาเป็นหมื่นไร่เลยครับตอนนี้
คือบ่ถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่
ถ่ายแล้ว ผมไลฟ์สดตั้งแต่กลางเว็นล่ะ
เอา คือบ่เห็นเด้งขึ้นซะนะ
บ่ ผมไลฟ์ทางไอ้เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก อ๋อ แสดงว่าไม่ได้เป็นหมู่กันบ่นี่ ช่องหยังอาจารย์ อันซ้อนนะ จะเข้าไปติด
เกษตรวิสัยเก่า
เฟซบุ๊กกันบ่โอ้
ครับ
ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปกดติดตามครับ เอาเป็นกำลังใจอาจารย์ซ้อนะครับเด้อ ครับผม ครับผม ทางนี้เด้อ สวัสดีทิดเต้ โอ้ หน้าตาเฮ็ดบุยลุยเลยหน้าตา ไม่รอแต่ว่า ทิดเต้เข้ามาเลย อนุโมทนาบุญกับทิดเต้
ขอบพระคุณ เดี๋ยวนะครับ เชิญด้วย
อะไร ก็ได้ยินเสียงประกาศลุงตู่ ลุงตู่บอกลุงหูฝาด เอาแป๊บนึงนะ มาต่อ มาต่อพี่น้องครับ เมื่อกี้เนี่ยกำลังสิถ่ายคลิปนี่ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดไป ห้องไปย้ายป้ายเพชรลำเพลินขึ้นครับพี่น้องครับ ก็เลยสะงักนิดนึงนะพี่น้องเด้อ เอา ไฟคือบ่ออกสินะ เดี๋ยวต้องไปเสียบไฟกันพี่น้องครับ กับบรรยากาศโดยรอบๆเด้อ ตอนนี้ครับ ทีมงานแบ็กสเตจครับ บ่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง บ่ว่าจะเป็นไฟครับ ตอนนี้ครับ เตรียมความพร้อมนะครับพี่น้องครับ จะได้เวลาแล้วครับเนี่ย ในกลุ่มปิดจะได้เริ่มแล้ว จวดจ้าดฟาดบึ้มแล้วพี่น้องครับเนี่ย เอา เดี๋ยวจะพาย่างเลาะเบิ่งความเคลื่อนไหวจักเล็กจักน้อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิบ่ให้ไลฟ์สดแล้วนะครับพี่น้อง ถ่ายคลิป ว้าย อาจารย์ร้อยไปร้อยมีลูกตอนไหนอีก สั้นแล้วว่าแต่บ่มีเมียบ่มีลูก พะนั้นเพิ่นอุ้มลูกทะบอทะแวอยู่นี่
ลูกหลานเขาเจ้า
โอ้ คือเป็นตาแพง
ลูกหลานเขาเจ้ามาเบิ่ง
ฮะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
ลูกหลานเขาเจ้ามาเบิ่งงาน
แม่นบ่ ว่าลูกเจ้าของก็ว่าลูกเจ้าของโลด จะมาหาลูก <laughs>
สวัสดีค่ะ
โอ้ นางเอกอะไรคือสวยแท้ ชื่ออะไรนะ น้องอะไรครับเนี่ยครับ
เนยนิดพชา
เนอะ อะไรนะ
เนยนิดพชา
เนยนิด ชื่อเล่นชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่อเนย
เนย
น้องเนย เนยนิด โอ้ สุดยอดครับ มันมา มันมาครับ มาแรกเนี่ย จวดๆ ครับ เนยนิด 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 น้องเนยนิด มาใหม่ครับ ลุงตู่ก็บ่ฮู้จักชื่อ ก็ต้องถามชื่อเลยพี่น้องครับ บางครั้งขอโทษขออภัยนะครับ คือบ่เตรียมการเตรียมงานแน่ มาถ่ายคลิปให้ลุงตู่เอาสดๆ นะครับ บ่มีคอนเทนต์ครับ ที่จะถ่ายก็ถ่ายด้วยนะครับพี่น้องครับ โอ้ อันนี้แม่พญาบ่ครับ สวัสดีครับ โอ้
นางเอกเด้
นางเอกบ่นี่
นางเอกสอง
โอ้ มาจากไสเนาะครับนี่
มาแต่วานอน
วานอน โอ้ มากับบ้านนางเอกมิวมันบ่
จ้า
โอ้ ไปไสนางเอกมิวไปไสแล้ว
เป็นยา
บ่ ครับผม อันนี้เด้อ อันนี้ก็มาใหม่บ่ครับ พระเอกหรือยังนี่ครับ มาใหม่บ่ครับ หรืออะไร มาเป็นหมู่ครับ
มารับเชิญซื่อๆ
บ่ ผู้ใดมารับเชิญครับ
พี่ลาน้อย
พี่ลาน้อย โอ้ นึกว่าเพิ่นมาอยู่นะ มารับเชิญบ่ โอ้ ทีมงานพี่ลาน้อย หน้าตาคุ้นๆ หน้าตาคุ้นๆ นี่มันเคยเห็นที่ไหนนี่
ไผ่ยาพรค่ะ
ฮะ ชื่ออะไรนะ คือสวยเนี่ย
ลูกปาล์มจ้า
ลูกอะไรนะ
ลูกปาล์มครับ
ลูกปาล์มมีแฟนหรือยังครับเนี่ย
โอ้ ยังเลยค่ะ
อ๋อ ขอเบอร์โทรหน่อย ขอเบอร์โทรหน่อย
แฟนนีโน่ค่ะ
แฟนนีโน่ โอ้ ตายแล้วพี่น้อง แฟนนีโน่ครับ
กลาง
นีโน่เนี่ยคือมีผู้สาวงามนะนีโน่นี่ น้องอะไร ลูก
ลูกปาล์ม
ลูกปาล์มครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ มา ตามมาครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศความเคลื่อนไหวก่อนเริ่มการแสดงครับพี่น้องครับ ซุมนี่มีแต่ซุมนางเอกครับ กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ครับ เพราะว่าสิเป็นนางเอกอ้อน นางเอกอ้อนครับ คนสวยยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ บ่ได้ไปไสมาไสหรอกครับ นางเอกอ้อน นางเอก นี่นี่เนิร์ด นางเอก อ้าว ใครนี่ <laughs> อาอายครับผม มีแต่คนสวยๆงามๆครับ นางเอกฟิล์ม
สวัสดีค่ะ
โอ้ นางเอกฟิล์มก็มา สวยคือเก่าครับ
เป็นไงบ้างคะกิจการหมูกระทะ
ก็รออันไอ้
รอให้มันไปอุดหนุนบ่
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย กลับไปอยู่โกสุมพุ่นเนาะ เดี๋ยวอุดหนุนค่ะ
อุดหนุน ได้ไปส่ง ได้ไปส่ง โอ้ ว่าไงน้อง
โกพร้อมบ่
ฮะ
ส่งน้องโกพร้อมบ่
ส่งอย่างเดียวครับ ขอแต่ ยัง ยัง ยัง
สปอนเซอร์เลยเหรอ
ยังเลยดิ
อ้าย การส่งมาค่ะทุกอย่างตอนนี้
เอา ส่ง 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 ขอแต่สั่งมา ส่งอย่างเดียวดิ
ของเก่าเลย
น้องน้ำหวาน ขึ้นเวทีไหมน้องน้ำหวานวันนี้ น้องน้ำหวานขึ้นเวทีไหม
ตอนนี้ทันบ่ตีตอนนี้ทันบ่
ครับ
หิวแฮง
วันนี้จะได้เห็นท่าเต้นไหมน้องน้ำหวานวันนี้นะ โอ้ พี่น้องครับ เต้นแอวอ่อนเซ็กซี่เลยน้องน้ำหวานเต้นสุดยอดสุดยอดเลยครับ น้องนุ่นว่าไงน้องนุ่น ขอเสียงน้องนุ่นหน่อยเลย
มันว่าสีขาวสวย
ตอนนี้กำลังครึกครื้นครับ
ขาวเราใส่นี่ตัด
แม่กิ๊ก แม่กิ๊กว่าไงแม่กิ๊ก ครับผม อ่ะ อันนี้ โน้ต โน้ต
20 บาท
นางเอกน้อยครับ นี่ครับ ชื่ออะไรนะ นางเอกน้อยชื่ออะไรนะ น้องอะไรครับผม
น้องไฮ
ฮะ
พยาธิ พยาธิ
น้องอะไรนะ
น้องไฮ
น้องไฮ โอ้ น้องไฮ สองน้องไฮนะ น้องไฮ ปนัด
พยาธิแม่พญา
โอ้ คือสวย เสียงก็จะดีเหมือนแม่พญาเนาะ จวดจวดจวด ล่างฝึกหัด เอามันมาครับ
ค่ะ มาอยู่นำกันนี่ล่ะ
ฝากน้องไฮอีกคนหนึ่งนะพี่น้องเด้อนะครับ จวดจวดครับนี่ครับ เอากับบรรยากาศกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาครับพี่น้องครับ มาตามเรามาเบิ่งต่อครับพี่น้อง ทางที่ก็สิเป็นทางฝ่าย อันนี้พระเอกน้อยมาใหม่ป่ะครับนี่
สวัสดีครับ
พระเอกยังครับนี่ครับ
สอนชัยกาฬสินธุ์
พระเอกสอนชัยกาฬสินธุ์ ป้า ฟังแต่เสียงคือสิเป็นตาลำม่วนตัวนี้ มาจากคนมื้อนี้ครับ
มานำกันกับแม่สองคน
บ่มีหมู่มานำบ่
บ่เลยครับ
โอ้ มาจากกาฬสินธุ์หมดแล้วครับ
แม่นครับ มาโดดๆ เลยครับ
โอ้ สุดยอด สุดยอดครับนี่ครับผู้ร่วมเดินทางครับ
ครับ
น้องอะไรนะ
หมิง สอนชัยกาฬสินธุ์
อะไรนะ หนิง
สอนชัยกาฬสินธุ์
ชื่อเล่นไหม
หมิงครับ
หมิง
หมิง
หมิงสอนชัยเลยพี่น้องครับ ฝากน้องหมิงสอนชัยนำครับพี่น้องจากกาฬสินธุ์นะพี่น้องเอ้ยครับผม ทางพี่ก็สิเป็นกำลังใจกับน้องๆครับ พ่อๆแม่ๆญาติครับ มาให้กำลังใจน้องๆครับ ผู้ใดนี่บ่น้องมิวนะ แม่นบ่
จ้า
อีหลีบ่เนี่ย โอ้ย ยังบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยน้องมิวน่ะ เขาก็ว่าเสียงดีงามโพดโพ แต่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บ่ขอเบิ่งหน้าเบิ่งตาจักหน่อยเด้อนี่ ครับ โอ้ สมคำล่ำลืออยู่ตัวครับพี่น้องครับนี่ ไปครับ จากไสก่อน จากวานรนี่เนาะ
จ้า จากสกลนคร
จากสกลนครวานรครับพี่น้อง โอ้ย ห่างจากบ้านลุงตู่ประมาณสัก 30 กิโล ลุงตู่อยู่พนานิคม
โอ้ บ่ไกลค่ะ
บ่ไกลกัน บ่ไกลกันครับ เอาเป็นกำลังใจให้น้องหมิวนะครับเด้อครับ ถ่ายมิวสิกแล้วล่ะบ่นี่
ยังค่ะ เหลืออีกวันที่ 22 ค่ะ บ่ ถ่ายเป็นเส้นเรื่อง
โอ้ ครับ ฝากน้องหมิวได้อ้อมอกอ้อมใจนะครับเด้อ ทีมงานพ่อพ่อแม่แม่เพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ จวดจวดจวด ขอบคุณครับ ครับผม น้องหมิว น้องหมิวครับผม จวด ทางพี่ก็สิเป็นน้องๆ แต่งหน้าแต่งตาแล้วล่ะ พร้อมขึ้นครับ พระเอกเฮากะโหละครับ แต่ละคนเนี่ยเก๊กหล่ออยู่ครับ ว่าจะเป็นน้องเบลครับ โอ้ ยังหล่อคือเก่าอยู่น้องเบลเนี่ย บ่เต้นนั่นก๊อบแก๊บบ่ปีนี้
บ่ บ่ฮู้ครับว่าเพิ่นเขียน
บ่สู้เสียออกบ่
ยอม ยอมมาดิ ยอม
เออ ยอม
แอวบ่ดีทั่วเพิ่น
เออ ครับผม จวดจวดครับ เอา น้องไพลินก็มาครับ น้องไพลินก็มาครับ โอ้ย สวัสดีครับน้องไพลิน
เอาใหม่ เดี๋ยวจะสวัสดี สวัสดี
โอ้ย จำดินลิบครับพี่น้อง สวัสดี เออ จวดอย่างเดียวน้องไพลิน สู้ๆ ไปกับเพชรลำเพลินไหมปีนี้น่ะ
ไปค่ะ
บ่ เออ เอา สู้ๆ เป็นกำลังใจให้เด้อ เนี่ย ครับผม
ดูเพชรก่อน
ฮะ
เพชรมันไม่ออก ไปดูก่อนไป
เอาถอดเสียบปลั๊กเลยไหม
ไปเสียบไป
แน่
ไป ไปทำ
ไปทำอะไรมัน เอ๊ะ มันคือออกแล้วเมื่อกี้
ไปเร็ว
<laughs> เอา โอเค โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวฝากพี่ฝากน้องเช่นกันครับเด้อ เบิ่งไฟป้ายเพชรลำเพลินครับ มันบ่ออกครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ จวดๆ ครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะพี่น้องครับ ม่วนๆ กันครับ